ສະບາຍດີ ໄອ້ໂຕ້ ລະມີນ້ອງໆຫຼາຍคนที่เป็นคนไทยที่ติดตามที่ไอ้โต้สอนภาษาอังกฤษอยู่ และมีน้องคนหนึ่งชื่อน้องกรเราถามว่าแบบเอ่อคำทำอิดแปลว่าหยังคำทำอิดเอ่อแปลว่าคำแรกคำแรกนะครับอ่าอย่างเช่นอ่าวันนี้คำทำอิด mind your own business mind your own business อ่าคำทำอิด mind your own business อ่าแปลว่าแปลว่าอ่าเวลามีผู้มีหมู่หรือว่าอ่าผู้ใดก็แล้วแต่หั้นนะที่มักยุ่งเกี่ยวกับชีวิตคนอื่น หรือว่าเว้าขวัญคนอื่นหลายเราอาจจะบอกเขาเจ้าว่า mind your own business มันอ่าบ่ได้เป็นคำที่ที่ม่วน และก็เป็นคำที่เราใช้เวลาเราอ่ารำคาญหมู่เราก็บอกเขาเจ้าว่า mind your own business mind your own business mind your own business คำที่สองอ่า get off my back get off my back ออกจากหลังข้อยหากคำนี้เราจะใช้กับหมู่คือกันหั้นแหละเวลาเราอ่ารำคาญเขาเจ้า get off my back เพราะว่าเขาเจ้าเว้าเราอ่าหลายโพดเขาเจ้าตำหนิเราหลายโพดเราก็เลยบอกเขาเจ้าว่าอ่าบ่ต้องยุ่งกับข้อยหลาย get off my back get off my back โอเคทบทวนน้อยเดียวเด้ออ่า mind your own business mind your own business อ่าอย่าสู้ไปยุ่งกับอ่าเรื่องคนอื่นหลาย เจ้าไปอ่ายุ่งกับอ่าชีวิตเจ้าเองซะ mind your own business mind your own business กับ get off my back บ่ต้องยุ่งกับข้อยหลาย get off my back โอเค.